哎，买饼子也不容易啊。啊，碰瓷，
และนี่คือน้ำมนต์หนึ่งร้อยปีครับเพื่อความเป็นสิริมงคลกับทุกท่านในปีมะเสงในปีนี้จากวัดทิพวารีครับ
来下碰了。哎，
这个是很特别表演，这个是梅花桩舞狮和龙狮的表演了。
และนอกจากความยิ่งใหญ่แล้วนะครับน้ำมนต์นี้คุณจะได้ความเป็นสิริมงคลแล้วนะครับการแสดงการเชิดสิงโตดอนเหมยครับเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะครับที่ได้แชมป์กีฬาแห่งชาติถึงสามสมัยซ้อน
肯定也碰了。
Alright, ladies and gentlemen, about the lion dance and the dragon dance is a traditional performance held regularly as a way to bring the good fortune and goodness for all and everyone as well.
这是买的下坡。
That's very special performance for welcoming and celebrating the Chinese New Year, the Year of the Snake by ICONSIAM.
啊，没有没有，哦，
ว้าวและนี่คือความยิ่งใหญ่ครับของการแสดงในครั้งนี้การลั่นกลองเบิกฟ้ามหามงคลการแสดงการเชิดสิงโตลีลาและการแสดงพญามังกรสองแผ่นดินอวยพรชัย
哇，有请大家掌声鼓励一遍了，这个是特别表演，这个是梅花桩舞狮和龙狮的表演，在天龙天地了，今年是大的活动，如果你们要看看这场表演，
呃，比中央电视台还热闹了。哎妈，我在那还没看到过。
在暹罗天地有很多特别表演，这个是春节快乐的，有请大家来看看一下。
ว้าวว้าวนอกจากความสวยงามและความยิ่งใหญ่แล้วนะครับ คนจีนเชื่อว่าเมื่อมังกรและสิงโตปรากฏกายที่ไหนก็ทุกพื้นที่ที่นั่นมีแต่ความมั่งคั่งและร่ำรวยครับ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้สำหรับท่านใดที่อยากถ่ายรูปนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ好了，现在如果你们要拍照，有请你们来拍照一下。
เรามาร่วมฉลองความยิ่งใหญ่นะครับ กับการแสดงตรุษจีนมงคลปีมะเสงร่วมกันนะครับ นี่คือพญามังกรนะครับสองแผ่นดินที่ทุกท่านกำลังเห็นความยิ่งใหญ่อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นพญามังกรและพญานาคนะครับ เชื่อมสองแผ่นดินนะครับ ได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ ซึ่งความยิ่งใหญ่ในครั้งนี้เป็นการจัดฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีทอง แห่งมิตรภาพความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนครับ
Alright, ladies and gentlemen, once again, we would like to invite everyone to enjoy a mesmerizing performance filled with prosperity, stability, and blessing for all. So once again, today I would like to invite everyone to come and enjoy with us at ICONSIAM.
ยังมีเวลาทุกท่านได้บันทึกภาพความสวยงามและความยิ่งใหญ่นะครับ การแสดงในวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เรากำลังจะก้าวเข้าสู่ในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบเก้า มกราคมนะ ซึ่งตรงกับวันตรุษจีนครับ วันพุธที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พรุ่งนี้หลาย ๆ ท่านก็เชื่อว่าเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่นะครับ อย่างแท้จริงนะครับ เอาละครับ นี่คือความมงคลที่เต็มไปด้วยนะครับ การแสดงที่ยิ่งใหญ่ พรุ่งนี้ก็สามารถชมการแสดงนะครับ สุดยอดการแสดงทั้งการแสดงนาฏมหามงคลจากนครฉางซานะครับ เป็นการแสดงจากสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับรวมถึงการแสดงนะที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะครับ ชุดนี้ได้เลยนะ ทั้งสามชุดการแสดงในวันพรุ่งนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ你好，大家好，一边喽，欢迎各位大家来到在我们的活动。今年的春节快乐，在暹罗天地，我们有很多特别活动，庆祝泰中五十年，我们有很多特别活动、特别表演。如果你们要看看，今天我也有着特别表演，有请大家来到在暹罗天地的。
ใช่แล้วครับ อีกสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา อีก สอง ชั่วโมงเท่านั้น จะเข้าสู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ เป็นช่วงที่อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสความยิ่งใหญ่สำหรับพิธีสักการะเทพเจ้าที่สมบูรณ์ที่สุด ณ โค้งน้ำท้องมังกรเก็บทรัพย์ครับ นำพิธีโดยท่านอาจารย์คฑาชินบัญชรที่สุดของทำเลมงคลครับ ท้องน้ำมังกรสำหรับพิธีการไหว้ขอพรที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์เวลาแล้วเราจะได้สักการะเทพเจ้าครับไฉสิงเอียะ เทพเจ้าแห่งความโชคดีโชคลาภนั่นเองนะครับ รวมไปถึงนะเทพเจ้ากีสิงเอียะด้วยเทพเจ้าแห่งความรื่นเริงยินดีนะครับ และเทพเจ้า
ค่ะ
ปุยซิงเกียะครับเทพเจ้าแห่งอำนาจยศศักดิ์ครับเพื่อต้อนรับปีมหามงคลในปีนี้เป็นปีมะเส็งซึ่งหลายท่านนะครับก็มีความเชื่อว่าวันนี้คือวันแห่งความสุขนะครับ เน้นย้ำเวลาครับสำหรับพิธีการเราจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกานะครับเชิญชวนทุกท่านมาได้ที่บริเวณ River Park ได้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ Ladies and gentlemen, once again, I would like to invite for all you, please don't miss the special highlight for today. The River Park will be transformed into the ultimate destination for paying homage to deity Chai Sing Here. Under the most auspicious timing, the ceremony will be led by Ajahn Kata Chinnabanchon, a renowned expert in ritual who will guide attendees with insight on the perfect way to perform worship during the Chinese New Year. So once again, please don't miss to join with this occasion. 你好，大家好，欢迎各位大家来到在我们的活动。今天我也有着特别活动的，今天晚上四点我也有着由大师卡塔辛那本川进行的财神爷祭神仪式，在天罗县里的，有请大家来到在我们的活动一下。
และพรุ่งนี้นะครับ ยี่สิบเก้า มกราคมเรามีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยนะครับ จากศิลปินสุดฮอตครับ หลิงออม ในวันพรุ่งนี้ใครเป็นแฟนคลับนะครับ ของคุณหลิงและคุณออมมาได้เลยนะครับ ที่ River Park ของเรารวมถึงชมการแสดงสุดยอดนะครับ จากสาธารณรัฐประชาชนจีน แล้วการแสดงสุดยิ่งใหญ่นะครับ กับสองพญามังกรสองแผ่นดินด้วยนะครับ
好了，明天在的活动也有个特别表演，如果你们要看看这特别表演，从这有名林哦，有请你们来到在天罗县里，这个是免费表演的。
หลังจากที่ทุกท่านเห็นภาพบรรยากาศที่สวยงามของพญามังกรนะครับ ตอนนี้ขอรบกวนทุกท่านนะครับ ขอความร่วมมือจากทุกท่านครับ ลุกจากเก้าอี้ที่นั่งนะครับ ที่ท่านนั่งอยู่ณตอนนี้ครับ เพื่อให้เราได้จัดพื้นที่สำหรับพิธีสักการะเทพเจ้าที่สมบูรณ์ที่สุดณโค้งน้ำท้องมังกรเก็บทรัพย์ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ
你好，大家好，请各位起身离开座位，我们要准备场地一下。一边呢，请各位起身离开座位，我们要准备场地一下。Alright, ladies and gentlemen, from now we kindly invite everyone to leave their seat to prepare the area for the special paying homage for tonight. Once again, please don't miss to come and enjoy tonight.
เราสองคนขออนุญาตนะครับพักความยิ่งใหญ่เอาไว้สักครู่หนึ่งกับงาน ICONSIAM A Prosperous Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า ตรุษจีนมั่งคั่งฉลองสัมพันธ์มั่นคง วาระ ห้าสิบ ปีสายสัมพันธ์ไทยจีนกันสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวเรากลับมานะครับ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่บริเวณด้านหน้าเวที และกลับมาในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับ
น้อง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 เขาจะไปเชอราตัน
ครับผม
เชอราตัน
โอเค you are stand by fifteen minutes.